สวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะกับ ซีซอ KSK Channel แจ็คสันGOT7บุกโรงเรียนเก่านะคะทำน้องๆกรี๊ดลั่นเกาะฮ่องกง แจ็คสันGOT7หาเวลาว่างกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าทำรุ่นน้องกรี๊ดกร๊าดกันลั่นโรงเรียนเลยนะคะ แถมยังให้กำลังใจน้องๆทำตามความฝันอีกด้วยค่ะ เรียกว่าทำน้องๆในโรงเรียนเซอร์ไพรส์จนกรี๊ดแตกลั่นเกาะฮ่องกงไปแล้วนะคะ เมื่อแจ็คสันหวังหรือชื่อจริงหวังเสียเอ๋อนะคะ ไอดอลเกาหลีสัญชาติจีนแห่งวงGOT7บุกเยี่ยมโรงเรียนเก่า American International School แบบส่วนตัว หลังจากเดินหน้าทำงานบินไปมาหลายประเทศติดต่อกัน พอมีโอกาสก็ขอแวะกลับไปใช้ชีวิตว่างกับครอบครัวที่ฮ่องกงนะคะ พร้อมแบ่งเวลาไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าด้วยนะคะ เพื่อไปเยี่ยมคุณครูและรุ่นน้องถึงที่นะคะ การปรากฏตัวของแจ็คสันGOT7นะคะทำเอาทั้งรุ่นน้องที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะ และชาวโซเชียลนะคะหวีดกันอย่างหนักหน่วงนะคะ เพราะไม่เพียงได้เห็นแจ็คสันGOT7แบบตัวจริงเสียงจริงนะคะ แต่ยังได้ลายเซ็น พร้อมได้พูดคุยถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับแจ็คสันGOT7อีกด้วยค่ะ ชนิดที่ว่าเห็นแล้วต้องขอสิงร่างรุ่นน้องของแจ็คสันGOT7ชั่วขณะเลยละจ้า นอกจากจะมีรูปของแจ็คสันGOT7ที่น้องๆขอเซลฟี่ถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วนะคะ แจ็คสันGOT7ยังไปดูน้องๆเต้นกันอีกด้วยค่ะ แจ็คสันจึงเขียนข้อความให้กำลังใจน้องๆไว้ว่า กลับมาที่โรงเรียน คิดย้อนกลับไปตอนสมัยเด็กๆ ก็มีแต่ความทรงจำที่ดีๆ ตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆในโรงเรียนและการเรียนการสอนก็ดีขึ้นมาก ควรจะใช้อย่างรู้คุณค่ากันนะ เดินหน้าทำตามความฝัน ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ อย่ายอมแพ้ อย่าเสียใจภายหลัง จงกระหายในสิ่งที่รักอยู่เสมอ เรียกว่าปิดท้ายด้วยคำพูดที่ฟังแล้วฮึกเหิมแบบสุดๆนะคะ ตามรายงานของเว็บไซต์ schoolland.hk ระบุว่าค่าเทอมของโรงเรียนนานาชาติ American International School ต่อปีอยู่ที่ 112,000 ถึง 138,400 ดอลลาร์ฮ่องกง ไล่ตามลำดับชั้นที่สูงขึ้น คิดเป็นเงินไทย 454,521 ถึง 561,659 บาทค่ะ หลังจากที่ได้เห็นค่าเทอมที่แพงกระเป๋าฉีกนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าฐานะทางการเงินที่บ้านของแจ็คสันGOT7ต้องร่ำรวยมากแน่ๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคิดผิดค่ะ ซึ่งแจ็คสันนะคะจำได้เลยว่าแม้พ่อของเขาจะเป็นโค้ชนักกีฬาฟันดาบ แต่ก็ยังไม่พอจ่ายค่าเทอม ส่วนแม่ของแจ็คสันGOT7ก็ทำงานหนักมากนะคะ และกินขนมปังแผ่นประทังชีวิตเท่านั้น แต่สุดท้ายนะคะแจ็คสันก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ที่น่าเอาเป็นแบบอย่างเป็นอย่างมากนะคะ และเป็นลูกที่กตัญญูมากๆเลยค่ะ โอเคจากคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ